จากกรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารพบศพผู้เสียชีวิตถูกฝังไว้กว่า สามสิบ ศพ บริเวณแคมป์คนงานกลางป่าบนเขาแก้ว อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา เมื่อเดือนพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากการสืบสวนทราบว่าทั้งหมดเป็นศพชาวโรฮิงญาที่ลักลอบเข้ามาในราชอาณาจักร หลบซ่อนบริเวณค่ายกักกันดังกล่าว เพื่อรอส่งต่อไปยังประเทศที่สาม ซึ่งมีผู้ร่วมขบวนการทั้งทหาร ตำรวจ และนักการเมืองท้องถิ่นจำนวนมากความคืบหน้าวันนี้ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน ผู้ช่วยผบตร รองผู้อำนวยการศูนย์พิทักษ์เด็ก สตรี ครอบครัวป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์ และภาคประมงสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แถลงผลการจับกุมผู้ต้องหาสำคัญเครือข่ายค้ามนุษย์ชาวโรฮิงญา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้เพิ่มเติม สอง รายซึ่งชุดปฏิบัติการได้ออกติดตามจับกุมผู้ต้องหารายสำคัญ คือนายหม่องฐานถุน สัญชาติเมียนมาอายุ ห้าสิบห้า ปี และนางราฮาน่าเจ๊สมะแอ สัญชาติไทย คู่สามีภรรยา ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบทราบว่าหลบหนีหมายจับโดยการเปลี่ยนชื่อนามสกุล และใช้หนังสือเดินทางประเทศมาเลเซีย เดินทางเข้ามายังประเทศไทยอีกครั้ง จนเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน ชุดปฏิบัติการสามารถยืนยันตัวตนของผู้ต้องหาทั้งสองได้อย่างแน่นอนแล้ว จึงแสดงตัวเข้าจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดนาทวี ในความผิดฐานสมคบและร่วมกันตั้งแต่ สาม คนขึ้นไป กระทำการอันเป็นการค้ามนุษย์ โดยกระทำต่อบุคคลอายุไม่เกิน สิบห้า ปี ร่วมกันช่วยเหลือด้วยประการใดๆ แก่บุคคลต่างด้าวที่เข้ามาในราชอาณาจักร โดยผิดกฎหมาย ร่วมกันหน่วงเหนี่ยวกักขังผู้อื่น โดยทำให้ปราศจากเสรีภาพในร่างกาย และร่วมกันเรียกค่าไถ่และสมคบโดยการตกลงกันตั้งแต่ สอง คนขึ้นไป เพื่อกระทำความผิดฟอกเงิน และร่วมกันฟอกเงิน คดีค้ามนุษย์คดีนี้ถือเป็นคดีที่มีความสำคัญ มีการดำเนินคดีกับผู้ต้องหาเป็นจำนวนมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ราย เครือข่ายผู้กระทำผิดในคดีนี้มีความเชื่อมโยงกันระหว่างบุคคลในแวดวงข้าราชการ ตำรวจทหาร นักการเมือง ซึ่งใช้อำนาจหน้าที่แสวงหาประโยชน์กับขบวนการค้ามนุษย์และแรงงานเถื่อน โดยการดำเนินคดีในครั้งนี้ กำชับคณะพนักงานสืบสวนสอบสวน ให้กระทำอย่างรอบคอบ และรวบรวมพยานหลักฐานให้มีความครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุด